บรรยากาศแบบนี้ใจกลางเมืองเยาวราชนั่นเอง
ใจกลางเมืองเยาวราชนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงอาหารจีนไม่มีใครเกินก็คือภัตตาคารเชียงกรีลา
ใช่ที่สำคัญนะคะใกล้เทศกาลสำคัญแล้วสำหรับคนจีนนะคะนั่นก็คือเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นั่นเอง
ทุกๆปีเขาจะมีไส้ใหม่ๆนะครับมาต้อนรับพวกเรา
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะคะเขามีแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นเซตเมนูดีกว่า
เซ็ตสุดประหยัดแต่แสนอร่อย
เอาเป็นว่าอยากรู้นะคะว่าเป็นไส้อะไรเซตสุดประหยัดแสนอร่อยเป็นยังไง
เชิญเลยครับที่ภัตตาคารเชียงกรีลาครับผมสาขาเยาวราชครับข้างในเลยฮะ
ไปค่ะ
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับผมนะฮะ
แม
ผมสวัสดีครับ
คุณแม็กซ์นะฮะเจ้าของร้านนะฮะ
่ ใช่จะบอกว่าทุกเทศกาลไหว้พระจันทร์ขาดไม่ได้เลยต้องมาที่นี่เชียงกรีลานั่นเองนะคะปีนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
ครับผม นะฮะ
ปีนี้วันที่สิบห้ากันยาครับผม
สิบห้ากันยาเรามาดูกันดีกว่าว่าปีนี้มีความพิเศษอะไรบ้างวันนี้ปีนี้มีกี่ไส้เอ่ยเยอะ
สิบห้ากันยา ไหน
ปีนี้เราก็มีไส้ใหม่สอง
มาก
อ่าน้องใหม่
ไส้น้องใหม่สอง
ไส้
น้องใหม่คือไส้อะไรฮะ
ไส้
ไส้รากบัวครับผม
อีกไส้หนึ่งที่เป็นไส้ใหม่นะคะ
เป็น
ไส้มังคุด
ปีนี้ก็คือเป็นมังคุดกับรากบัวนั่นเองแต่ไส้
ใช่
อือฮึ
เดิมที่เราเห็นเรียงรายอยู่มีอะไรบ้างคะ
ไส้ตัวก็จะเป็นทุเรียนครับผม เป็นโง่ยิงก็เป็นไส้เก่าลัก อันนี้จะเป็นไส้ธัญพืชครับผมแล้วก็เรียกว่าแปดเซียน
ธัญพืชต้องบอกว่าที่เนี่ยโดดเด่นอีกอย่างก็คือตัวแพ็กเกจจิ้ง
ใช
เรื่องของแพ็กเก่จนะฮะ
ที่สวยงามมากอ่ะมามีอันนี้คือสี่ชิ้น
ก็จะสี่ชิ้นครับผม
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นดอก
ใช่ครับเป็นดอกบัว
สี่ชิ้น
ดอกไม้
ดอกโบตัน
และกล่องใหญ่นี้ฮะ
อันนี้จะเป็นดาวล้อมเดือนครับผม อย่างนี้เลยครับ
ก็จะมีไฟแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
มีไฟมีเพลง
อันนี้
มีเสียงเพลงด้วย
นะคะ
ใช่ครับผม
ชุดหนึ่งกี่ชิ้นนะครับคุณแม็ก
จะมีชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
อ่า
และชิ้นเล็กข้างในครับผม
อันนี้อันส่วนอันนี้จะเป็นมินิ
เป็นหมากรุกครับผมจะเป็น
เป็นหมากรุก
อืม
สองไส้รวมกันจะเป็นไส้ทุเรียนกับลูกบัว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่าไหมพี่เจี๊ยบ
นะฮะทำสูตรไหนอันนี้วันนี้เอาไส้ไหนดี
อัน อันนี้เป็นไส้รากบัวครับผม
เอารากบัวมาให้เราดู
ไส้รากบัวนะ
ใช่
มาเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ
นี่พร้อมแล้วฝั่งนี้เลยค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟครับ นะฮะเจอกันบ่อยๆนะครับแนะนำชื่อครับเชฟ
ผมชำนาญสนิทบุปผาครับผม
นะฮะวันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้
กำลังทำอะไรอยู่
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ผสมเปลือกนะครับอันนี้อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เราได้เคี่ยวไว้แล้ว
แป้งสาลี
อืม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 
ใส่แป้งสาลีลงไป
ใส่แป้งสาลีนะฮะ
ตัวไส้ความพิเศษของรากบัวนี่เราเอามาทำอะไรเป็นพิเศษปะคะ
เราก็จะนำไส้รากบัวนี้ไปมาปอกแล้วเอาไปต้มนะครับผมให้ได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอาไปผสมกับน้ำตาลแล้วเอาไปบดเอาไปโม่เสร็จก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อือฮึ อือฮะ นะฮะก็จะกลายมาเป็นตัวนี้นะโอเคนะฮะ
นี่ นวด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 คือกรรมวิธีของที่นี่เนี่ยนะคะเป็นกรรมวิธีดั้งเดิมเลย
นะฮะ ครับผม เนี่ยเป็นเป็นเป็น
อัน
อันนี้เป็น
พิมพ์
นี้เป็นเป็นเป็นพิมพ์บล็อกลมนะครับ
พิมพ์
อ่าบล็อกลม
ลมลมถ้านั้นเราจะใช้ลมดันออกมา
อืมอืมเนี่ยฮะนี่นะฮะ อ๋อแล้วอย่างพิมพ์มันก็จะไม่ทำให้แตกนะมันจะเอาออกมาง่าย
ใช่ครับ
เนี่ยเร็วมาก
เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเสร็จแล้วอย่างนี้เอาไปทำอะไรต่อเชฟ
อบนะครับอบประมาณยี่สิบนาที
นานไหมคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะขนมไหว้
ใช่ครับ
เอาละฮะ
พระจันทร์ที่ขึ้นชื่อนะคะเป็นต้นตำรับจริงๆของเชียงกาลีลาวันนี้เรามีอาหารมาด้วยใช่ไหมคะคุณแม็ก
ครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่
โปรโมชั่นใหม่ครับ
เอาวันนี้นะคะขอบคุณเชฟมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่จำนายครับผมครับนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าโปรโมชั่นใหม่นะคะของเชียงกาลีลามีอะไรกันค่ะ
วันนี้เป็นยังไงฮะคุณแม่ครับอาหารบนโต๊ะของเรา
วันนี้เราก็มีหลายแบบแล้วเป็นอาหารแบบอาหารแบบจานจานเดียว
อ่าฮะครับผม
แล้วก็อาหารจานชุดนะครับผมค่ะ
เรามาดูจานเดี่ยวก่อนไหม
ลุย
ได้เลยครับผม
เพราะว่าเพราะว่าจานชุดเนี่ยเยอะมาก
เดี่ยวกันก่อนดีกว่า อือฮึ นะฮะ
แล้วคุ้มค่าสุดๆใช
และจบด้วยของหวานด้วยแสดงว่าเราต้องเริ่มจานเดี่ยวก่อนครับ
่
ใช่ครับผม
มา
นะ
อันนี้เป็นเป่าฮื้อสเต็กนะครับผมจะมีกระเพาะปลาสด
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่ไงอันนี้เป็นเป่า
อันนี้เป่าฮื้อตัวใหญ่เลย
ใช่ครับผมนี่ครับ
ฮื้อ
นะฮะเอามาเจียนนะครับ
พิเศษมาเลยครับ เจียนครับผมเจียนน้ำแดง
นะฮะ เจียนน้ำแดง
เจดน้ำแดงนะคะแล้วก็มีตัวกระเพาะปลาด้วยใช่ไหมคะ
กระเพาะปลาครับผม
น้ำแดงคือดีอ่ะ
หวานมากครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเป่าฮื้ออร่อยมากค่ะเขามาเป็นชิ้นใหญ่ๆจริงๆแล้วเป่าฮื้อเขามีความเหนียวนุ่มอันนี้เป็นอาหารจานเดียวมี
อือหือ
จานเดียวครับผม
อันไหนที่เป็นจานเดี่ยวอีกไหมคะ
ก็จะมีผมเป็นปูนิ่มครับผม
ปูนิ่ม
อืม
อันนี้จะไปคั่วกับซอสไข่เค็มครับตัวนี้
ที่เหลืองๆนี่เห็นเป็นไข่เค็มใช่ไหมฮะ
ไข่เค็มครับผม
คือทำมาแบบว่าไม่ไม่ได้แบบน้ำเยิ้มๆอ่ะแบบทำมาเป็นแห้ง
อืม
เพราะเราจะเป็นสายคั่วแห้งๆมากกว่าครับผม
ๆคั่วแห้ง
เออ
มีติดหวานนิดๆไม่ได้เค็มจนเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทานกับข้าวอันเนี้ยก็อร่อยเลิศ
อืม อืม และที่ข้างในนะฮะฉ่ำไปด้วยน้ำซอสของไข่เค็มที่มันซึมเข้าไปข้างในมาที่นี่ไม่เคยผิดหวังเรื่องรสชาติของอาหารจีนนะครับคุณผู้ชม
ไข่เค็ม นี่หมดหรือยังคะสำหรับเมนูอาหารจานเดียว
อันนี้จะเป็นเป็ดปักกิ่งครับตรงนี้ครับผม
หืม
อันนี้ก็เป็นอาหารจานเดียว
จานเดียวครับผมตัวนี้
เดี๋ยวอันนี้เรามาชิมทีหลังไหมเพราะเดี๋ยวให้ให้เชฟเขาไปหั่นมาให้เราไหมหรือพี่หรือพี่เจ๊ยบจะกินทั้งอันนี้เลย
ถูกต้อง ถ้าไม่มีใครพี่ก็กินได้แต่ตอนนี้คนเยอะไงพี่ก็ไม่กล้ากินอย่างนั้นหรอกเพราะฉะนั้นหั่นดีกว่าครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ยังไม่ได้ชิมนะฮะ
เขาเยอะ ไม่อีกหลายเมนูเลยพี่เพราะอันนี้เป็นเมนูอาหารเซตอาหารเซต
ขนาดเซตครับผมใช่
อาหารเป็นเซตแล้วใช่ไหมฮะ
แล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย
อย่างแรกนั่นเป็นตัวนี้เลยครับผมหมูแดงกับเป็ดย่าง
อันนี้เป็ดย่างนะฮะ
เป็ดย่าง
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือหมูแดงใช้ใช้น้ำซอสตัวเดียวกัน
หมูแดง
ตัวเดียวกันครับผม
นะฮะ เราจะพูดถึงเนื้อเป็ดมันมีความนุ่มนะฮะแล้วก็หนังเนี่ยก็จะมีความกรอบแล้วก็ราดเป็นน้ำซอสมันจะทำให้รสชาติเนี่ยชูความอร่อยขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ในหมูแดงมันมีความมันอยู่ด้วยแล้วพอมันมันอยู่นิดนึงอ่ะมันนุ่มแล้วมันหอมอ่ะอย่างต่อมาดีกว่า
อืม มา
อันนี้ข้างๆเลยครับผมกำลังร้อนๆเลยครับผมหม้อไฟ
หม้อไฟ
ฝั่งนี้
อันนี้จะเป็นยาจีนกับกระเพาะหมูครับข้างๆจะเป็นสเต็กครับผม
นะฮะ
สเต๊ะเดี๋ยวเราต้องเอาเนื้อสัตว์ต่างๆลงไปใช่ไหมคะมี
นะฮะ
ใช่ครับ
อะไรบ้างเอ่ย
มีหมูดำหอยเชลล์แล้วก็จะเป็นกุ้ง
หอยเชลล์ อันนั้นอะไรคะไส้
อันนี้จะไส้ห่านครับ
คือเยอะมากจริงๆค่ะอ่ะระหว่างรอเดือดมีอันนี้อีก
ก็มีกบหัวปลาครับผมตัวนี้
คืออบมาแบบแห้งๆนะคะไม่แบบไม่เลี่ยนไม่มัน
หัวปลาอะไรอ่ะคุณแม็ก
พวกว่าเก๋ามังกรพวกเนี้ยครับผม
อ๋อปลาน้ำลึกใช่ไหมกับมังกรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
มันมีแค่นี้แน่นอนนะฮะก็จะมีความหอมนะฮะนี่นะครับ
โหยคงรสชาติความอร่อยไว้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มีกลิ่นของสมุนไพรเครื่องเทศเต็มเหนียวเนื้อปลาเนี่ยมันเข้าเนื้อมากนะคะ
อืม อือฮึ
ใช่ครับ
มันมีรสชาติอร่อยอยู่ในนั้น ลุกเลยทีเดียวเทียว
ขออนุญาตลุกฮะ เอาฝั่งไหนครับคุณติตา
กระเพาะหมูกระเพาะหมูด้วยทำไมเราถึงใส่กระเพาะหมูเข้าไปให้ด้วยล่ะครับ
ช่วงนี้ก็คุ้มค่าไงผมแล้วก็เพาะหมูเนี่ยก็เป็นกับบำรุงบำรุงร่างกายด้วยไงครับ
อืม ขอบคุณค่ะอ่ะรายการ
และนี้จะเผ็ดไหมคุณแม็กฝั่งนี้
มันจะเผ็ดนิดๆครับผม
คือจะบอกว่าน้ำซุปฝั่งของปายเป็นยาจีนหอมมากเขามีความหวานแต่เป็นเป็นหวานแบบธรรมชาติมันไม่ได้เป็นหวานแบบเติมอะไรลงไปนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนของผมเป็นน้ำซุปอะไรนะฮะเต๊ะใช่ไหมฮะ
เละ
ใช่ครับผม
ไม่เผ็ดอย่างที่คิดนะครับมันจะมีความหอมนะฮะแล้วก็มีความมัน
อุ้ยหอม
นิดๆนะฮะคุณผู้ชมครับ
หมูดำคือดีอะพี่หมูดำเขาแบบนุ่มอะไส้เป็ดคือกรุบมาก
อลังการมากเลยเอาละฮะในระหว่างนั้นก็เป็ดเราหั่นเรียบร้อยพอดีหนังนี่ฟูออกมาจากเนื้อเลยนะฮะทานหนังกับแป้ง
มาแล้ว ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เอาเนื้อไปทำได้หนึ่งเมนูครับผมสองสองสองอย่างก็ได้
อืม นะครับพร้อมกับใส่ผักนะฮะต้นหอมพริก
ใส่ผัก
แตงกวา
แล้วที่เนี้ยแป้งบางซอสเขาหวานกำลังดีแล้วตัวเป็ดอะพอมันมีมันนิดๆอะพี่มันมีความหอมลอยขึ้นมาแล้วมันมีน้ำมันแตกออกมาด้วยอะ
ไม่หวานมากตัวน้ำจิ้มเนี่ยฮะมันทำให้เราสามารถทานได้จำนวนเยอะจำนวนมากขึ้นอืม
อันนี้คืออันนี้เป็นอันนี้เป็นเมนูเดี่ยว
เมนูเดี่ยวครับผม
เมนูเดี่ยว แล้วก็เมนูเดี่ยว
อือฮึ
ใช่ครับ
แต่เป็ดกับหมูแดง
นี่อันนี้เป็นหมี่อบ
บะหมี่อบหัวปลาแล้วก็หม้อ
ปลา ใช่ครับผมไฟ
รวมถึงมีของหวานอีกหนึ่งเมนู
หวานหนึ่งอย่าง นี่เป็นน้ำเชื่อมไปปั่นครับกับเนื้อคานาลุครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
คืออยากให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันเยอะมากจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
วันนี้ก็ยังไม่มีกำหนดครับผมไปเรื่อยๆเลยครับผม
มีไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆถามเลยนะฮะภัตตาคารเชียงกีฬามีชุดนี้ทุกที่ไหมฮะ
ใช่
สาขาไหมคะ
โทโยต้าครับผม
ทุกสาขา
เฉพาะเยาวราช
สาขาเดียว
เยาวราชอย่างเดียวนะอย่างเดียวเลย
แต่ว่าขนมไหว้พระจันทร์มีขายทุกสาขา
ทุกสาขาครับ
ทุกสาขา
ทุกสาขาไปอุดหนุนได้เลยค่ะ
เอาละครับถึงเมนูสาธิตนะฮะแน่นอนนะฮะวันนี้ไม่เอาเป็นเซตเป็นชุดดีกว่าเอาเมนูแบบ
อันนี้ดีป่ะ
à la carte นะฮะอันนี้ก็แล้วกันนะฮะปูนิ่มคั่วซอส
ได้ครับผม ไข่เค็ม
ไข่เค็มนะฮะเชิญในครัวเลยครับ และคนที่จะทำสาธิตพี่สำลิดนะครับสวัสดีครับนะฮะปูนิ่มไปทอดมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ ทอดมาเรียบร้อยครับผม
อ่าขั้นตอนต่อไปวิธีการทำทำยังไงพร้อมไหมครับเชฟครับ
พร้อมครับ
เริ่มได้เลยครับ
น้ำมันพริกเผานะครับ แล้วก็ไข่เค็มสับ ข้าวคั่ว
โอ้พอละลายแล้วสีเขาสวยมาก
เหล้าจีนนิดนึง
เสียดาย ใส่เหล้าจีนไป
น้ำมันงาครับ
น้ำมันงาโอ้โหนี่เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะฮะตามด้วย
ที่ขาดไม่ได้ซอส
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
ใส่ไข่เค็ม
นะฮะอันนี้แหละครับปูนิ่มนะฮะลงไปเลยนะครับ ให้ซึมเข้าไปในเนื้อปูนะ
ใช่ครับ สุดท้ายก็
ไอตัวซอสซอสไข่เค็มนะอันนี้ก็คือ
ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ
อ่า ครับผม เขาเรียกว่าคั่วซอสไข่เค็ม เรามาผัดแบบนี้นะฮะผัดแบบซอสไข่เค็มนะครับผู้ชมครับก็จะได้อีกหนึ่งรสชาติหนึ่งความอร่อยนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับปูนิ่มนะฮะ คั่วซอสไข่เค็มนะฮะสูตรเด็ดนะฮะมันอยู่ที่เทคนิคการทำแล้วก็การให้ความร้อนนั่นเองนะครับและทีเด็ดจริงๆก็คือซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับเชฟครับนะฮะ
ขอบคุณมาก
เอาละฮะคุณผู้ชมครับออกจากครัวมันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาได้เจอกับสูตรใหม่ทั้งสามสูตรภัตตาคารเคียงลีล่านะฮะ
ใช่ สองสองสูตรใหม่ใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นอะไรคะ
แบบดั้งเดิมไม่นี่เป็นหมอนทองไข่หนึ่ง
หมอนทองไข่หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะฮะไอ้สองสูตร
มังคุด
ที่เป็น
รากบัว
มังคุด
มังคุดรากบัวใช่ครับผม
รากบัวเริ่มจากอะไรดีก่อน
เริ่มจากของเริ่มทุเรียนเลยผมหมอนทองไข่หนึ่งเลยครับ
หมอนทอง
นะฮะ original นะนะ
มันจะมีความหอมของทุเรียนนะครับผมแล้วก็ไข่แดงก็สดแล้วก็จะคงไส้ว่าเปลือกบางเนื้อนุ่มไส้เยอะ
อืม อืม แล้วเพิ่มความกรุบกรอบโดยการใส่
เม็ดก๋วยจี๊
เมกะจี้เข้าไปข้างในอีกผ่านไปแล้ว
อยากชิมรสใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก
จัดมาเลย
มังคุดดีกว่า อันนี้เป็นเม็ดก๋วยจี๊เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมนี่เป็นแมคคาเดเมียครับผม
ซึ่งอันเนี้ยรสชาติเขาอ่ะมันเป็นหวานอมเปรี้ยวของมังคุดอร่อยอ่ะอีกหนึ่งอันดีกว่า
มันเป็นไส้รากรากบัวครับผม
รากบัวที่เราได้ดูขั้นตอนกรรมวิธีการทำไปเมื่อกี้แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้จะหวานออกหวานนะคะ
ใช่
ชอบเลยแล้วมันไม่หวานมากจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับ
เพราะมีความแบบกรุบกรอบหลายแบบ
อือฮึ
อย่าลืมนะคะปีนี้ไหว้พระจันทร์วันที่สิบห้ากันยาซื้อไปไหว้พระจันทร์แล้วก็ซื้อไปเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ครับ พร้อมกับแพ็กเกจที่สวยหรูนะฮะสวยแล้วก็มีความหมายด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามาสาขาเยาวราชจะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบที่เราทานไปเมื่อกี้โปรโมชั่นเซ็ต
อือฮึ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาบุกมาถึงภัตตาคารเชียงรีล่าของดีๆเราก็มีติดไม้ติดมือมาให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งชุดครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแมงมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหอิ่มอร่อยมากพี่
โอ้โหเยี่ยมยอดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับของอร่อยนะฮะถ้ามาภัตตาคารเชียงรีล่าที่ไร
ตอนนี้มีกี่สาขามีกี่สาขา
ไม่เคยผิดหวัง
สี่สาขาครับผม
สี่สาขา มีที่ไหนบ้างคะ
ธัญญะสีลมเยาวราชแล้วก็ศรีนครินทร์ครับผม
อืม
ศรีนครินทร์ที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือ
ศรีนครินทร์ที่ใหม่
ธัญปาร์คที่นั่น
สาขา
อืม
เยาวราชหาง่ายมาก
ครับผม
มีที่จอดรถสะดวกสบายที่สำคัญอาหารอร่อยที่สุด
ครับผมนะฮะวันนี้หมดเวลาครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้าสี่โมงครึ่งกับอร่อยช่องห้าเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะฮะเนื่องจากรายการของเรานะฮะโดยเฉพาะเจฟกับคุณปายนะครับได้มีคนแอบอ้างชื่อ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพื่อไปรณรงค์เข้ามูลนิธินู่นมูลนิธินี่เพื่อบริจาคเป็นเงินทองมา
ใช่คือเรียกว่าเรี่ยรายเงินนะคะโดยอ้างชื่อของเราและรายการของเรานะคะว่า
ครับ อืม
รายการของเรานะติดต่อให้มาเรี่ยรายเงินนะคะ เพื่อจะนำไปบริจาคมูลนิธิต่างๆ
อ่า ถ้าเกิดว่าร้านไหนหรือว่าเจ้าไหนนะครับโดนมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับโทรไปนะฮะก็ติดต่อมาทางรายการเราด้วย
ใช่ค่ะเราสองคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับมิจฉาชีพต่างๆนะคะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะที่ถูกมิจฉาชีพนะคะ
ครับ
อ้างชื่อเราและรายการของเรา ติดต่อรายการของเราได้เลยค่ะ
ครับ